ครับก็กลับมาพบกับ รายการอะไรไม่มี <laughs> ก็อยากจะนำเสนอเฉยๆนะฮะเพราะว่าเป็นช่างที่กรมพันธ์นะครับกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่ๆน้องๆช่างด้วยกันครับที่อยู่สถานีวิทยุนะครับก็ไม่รู้จะมีอะไรเรื่องอะไรมาเล่านะก็เลยหาเรื่องคอนโซลเกี่ยวกับเครื่องส่งอะไรต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อจะได้เป็น guideline สำหรับน้องรุ่นใหม่ที่เขาต้องการที่จะพัฒนาปรับปรุงองค์กรเขาปรับปรุงเครื่องส่งปรับปรุงห้องส่งนะครับ ตรงไหนมีปัญหายังไงจะได้แบบกล้าๆรื้อหน่อยบางคนก็ไม่กล้ารื้อหรอกอย่าไปแตะอย่าไปแตะเดี๋ยวอย่างงุ่นอย่างนี้นะฮะไม่ต้องกลัวครับ ซ่อมไปเถอะจะเสียซื้ออะไรอะนะฮะ เชื่อผมนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ CR-75 นะครับก็เรียกว่าบอร์ด Control Room Module นะครับ Control Room ก็คือห้องควบคุมเสียงนั่นเองนะครับ ก็จะมีนะครับ มีให้เลือกด้วยกันอันนี้ก็จะเป็น Dip Switch นะครับ ใน Dip Switch นี้ก็จะประกอบด้วย On Air นะครับ แล้วก็ Q Control นะครับมี Q Headphone นะครับแล้วก็ Q Mute นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่จะเลือกให้มันสั่งการว่าจะให้เสียงตรงไหนมันเงียบไปนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเรา Q Control นะครับ Q Control Room คือถ้าเกิดเรา Q เสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะเงียบไปเงียบก็คือเสียง ต่างๆนาจากภายนอกเนี่ยมันจะเงียบแล้วจะให้เสียงตัวที่เราคิ้วเนี่ยให้ทำงานขึ้นมานะครับ เนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสียงนะครับเลือกเสียงนะครับเลือกเสียงจะให้ฟังที่ ลำโพงที่จะออกลำโพงนี่นะฮะเนี่ยจะเลือกตรงไหนก็เช่น อันนี้ก็จะกดไปที่โปรแกรมการแสดงเสียงว่าต้องออกที่โปรแกรมนะครับ เสียงอันนี้คือเสียงที่จะออกมอนิเตอร์ลำโพงที่อยู่ในห้องควบคุมนะครับอันนี้จะมีโปรแกรมมี Audition นะครับแล้วก็จะมี Auxiliary นะครับมี Utility นะครับเนี่ยมี4ตัวนะครับ แล้วก็พอมาด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับอันนี้ก็จะเป็น volume นะครับ อันนี้เป็น volume ของ Q นะครับ Q นะครับ นี่ฮะเปิดเสียงดังค่อยนะครับ เร่งเอานะครับ ปกติเขาจะลำโพงเบาแล้วก็เปิดมอนิเตอร์มันดังเกินนะครับมันก็จะทำให้ไม่ได้ยินส่วนใหญ่ก็จะเปิดสุดเนี่ยนะฮะแล้วก็ headphone นะครับหูฟังนะครับตัวนี้นะครับ HDPN เนี่ยเขาเรียกอ่านว่า headphone นะครับตัวย่อของมันนะครับอันนี้ใส่หูฟังแล้วก็เปิดนะ อันนี้ ก็ CR นะครับอันนี้ก็คือ Control Room นะครับ Output ตัวนี้นะครับก็จะไปต่อเข้ากับ Amplifier นะครับต่อกับขยายเสียงนะครับแล้วก็ออกลำโพงนะครับเนี่ยเราก็จะเปิดตัวเนี้ยดังค่อยดังค่อยนะฮะฟังอันนี้คือเสียงภายในห้องควบคุมนะครับเรียก Control Room นะครับ มาดูวงจรภายในก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอีกแล้ว นะครับก็จะมี IC นะครับเนี่ย เดี๋ยวนี้เครื่องมือถอดอุปกรณ์เนี่ยมีเยอะแยะนะครับมีขายนะครับตาม อะไร Shopee Lazada อะไรมีหมดนะครับเนี่ย เครื่องมือถอดอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็หาง่ายในท้องตลาดนะครับไม่ได้ยากนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นะฮะเป็นแต่เรารู้เข้าใจในหลักการของมันดูไดอะแกรมนะครับอ่านวงจรเป็นก็สามารถซ่อมได้ว่าตัวไหนเสียตัวไหนพังนะครับ อันนี้จะเป็นซ็อกเก็ตนะเป็นสล็อตนะครับเสียบเข้าไปนะครับ ง่ายนะครับเนี่ย เสียก็ถอดออกนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นinput output นะครับ ซีก A นี้ก็จะเป็นของอนาล็อกนะครับเป็นเสียงอนาล็อกนะครับ B นี่จะเป็นดิจิตอลนะครับเป็นสัญญาณ AES นะครับอันนี้เป็นอนาล็อกนะครับ นี่ครับจะเลือกมันจะแยกกันนะครับ สัญญาณนะครับจะเป็นดิจิตอลหรืออนาล็อกก็เลือกเอาใช้งานนะครับ นี่ฮะ แค่นี้แหละครับ CR-75 ของ คอนโซล D75 นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรติดตามครับ episode 7ฮะ วันนี้สวัสดีครับ